Let's go ก้านลานครับตัวสองเมตรไป ไปเลย สองเมตรครับเดี๋ยวมาชมกันครับเป็นยังไงครับผม จะเฟี้ยวฟลาวไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาว่า เอา ขึ้นแล้วครับ รหัสศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสามหก
โอเคมาแล้ว ลงมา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 
ขึ้นแล้วนะครับ แต่ลมไม่ค่อยดีครับผม กำลังปล่อยเชือกครับ แนวนอนใช่ไหม
ครับผมแน่นอน
กำลังปล่อยเชือกครับ เดี๋ยวดูครับ อย่าทายนกอย่าให้ทายติดนกเด้อทายตัวรถให้มัน ติดลิขสิทธิ์เด้
ติดนกด้วยเหรอ
เขาจับ
ทำไม
จริงๆ กำลังปล่อยครับโอ้โห กำลังร่อนเลยครับ ครับ กำลังร่อนหาลมนะครับลมบนไม่ค่อยมีครับลม เป็นลมฝน ตามผมมาดูครับ ไปต่อ
อุ้ยอุ้ยตกลง
คือพ่อทำนี้ มาชมดูครับ เป็นยังไงครับผม การลานสองเม็ดตัวร้ายครับ อุ้ยลืมถือไม้กันสั่นมามันยังไม่เชื่อมเนาะ
อืม
โอ้ย แบบดึงเลย
ตึงมือตึงมือตึงมือนิดหน่อย
ลมมันอยู่บนแหง
หัวสัก
ปล่อยเชือกครับ ดึงนะครับคราวนี้ โอ้ลมบนไม่ค่อยมีเลย
อืม
ครับพยายามดึงดึงว่าวขึ้นนะครับ พยายามดึงว่าวขึ้น ลมไม่มีครับ โอ้ลมล่างอย่างแรงเนาะ
อืม
ลมบนนี่เฟี้ยวฟาวเลย
ลมบนไม่ตึงมือเลยเหรอ ไม่ดู
ไม่มีลมไม่ได้นี่
ไม่มีลมเลย
ตึงตัวขึ้นไม่ได้เลยเห็นไหมสายหาลม
อืม สายหาลม
เดี๋ยวผมจะเอาลงนะครับคราวนี้ ดูเหมือนจะไม่เป็นท่าแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เป็นยังไงครับ ถือกล้อง ไอ้ให้มันนิ่งๆเด้อ เดี๋ยวมาดูกันครับ มือกล้องอ่าพระเอกหนุ่มรอ จากอ่าร้านหงจ๋าหงครับผม ชื่ออะไรครับมือกล้อง
หนุ่มครับหนุ่มหนุ่มครับ
หนุ่มอะไรฉายาอะไรครับผม ฉายาอะไรบอกเลย
<laughs> ไม่หล่อแต่อร่อยครับ
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวกำลังสาวลงนะยื้อใกล้ๆพี่ก็ได้
จะได้เห็นทั้งหมดไงผมเอามุมหลังไง
เอามุมหลังแล้ว
จะได้เห็นทั้งพี่ทั้งว่าวไง
อ๋อ สาวลงครับ เห็นชัดไหม
ชัดครับชัดครับชัดครับเอามุม
แต่ว่าก็ขึ้นดีเนาะ
อืม
อย่างเดียวไม่มีลม
แล้วมีลมก็อยู่ซื้อหัวนี่
ลมไม่ค่อยดีเลยวันนี้ แต่ลมล่างโคตรแรงเลย แต่ลมบนไม่ค่อยได้เรื่อง เดินไปนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวว่าลงนี้กองจะตกที่บ้านคน กี่นาทีละ
สามนาทีครับ
โอเคโอเคดูเรื่อง เชือกที่เราปล่อยสามสามมิลนะครับสามมิล
สามมิล
ก้านลานสองเม็ดนะครับตัวนี้ สีน้ำตาลครับ ปกติตัวนี้นิ่งนะครับแต่ลมไม่มี สายหาลม นี่ครับ มาถ่ายหลังพี่เนี่ย
สวยจริง
ภาพมันสวยนู่นข้างหลังนู่น นู่นถ่ายตรงนู้น ถึงเห็นหมด จะไปใกล้ๆอีก ใกล้ๆเลย ให้เห็นพี่กับเป้า เห็นชัดไหม
ไม่เห็นเบ้าเว้ย
ถ่ายเป้าก่อนก็ได้เดี๋ยวให้มันลงมาดับไฟ ไฟถ่าย เดี๋ยวก็เห็น ถ่ายเป้าก่อน การอนุญาตได้ว่าแบบ เริ่มเห็นยัง
ยังครับยัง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 ขอต่ำอีกนิดขอต่ำอีกนิด
เริ่มเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะเห็นพี่เขาเอาแล้ว
ถอยไปอีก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 
<laughs>
ครับ อันตรายครับ มีเทพครับเลยจับเขาไว้ได้ <laughs> ครับผมแต่มือนี่ดูครับ ล็อกเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กับบ่าวเจ๋งโคดวนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ